อ่าสวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูชาตินะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับอ่านักเรียนนะครับ มีใครพอทราบไหมครับว่าแรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไรเอ่ยอ่าถ้านักเรียนยังไม่ทราบนะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ แรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ อ่านว่า gravity นะครับ ก็คือแรงดึงดูดของโลกหรือแรงของโลกนะครับ ที่กระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดนะครับ และวัตถุที่อยู่ใกล้ผิวโลกนั่นเอง โดยจะดึงดูดวัตถุนะครับ ซึ่งกันและกันเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกเสมอ จะทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยตกลงมายังพื้นโลกเสมอนั่นเอง แล้วก็จะทำให้วัตถุมีน้ำหนักด้วย ตัวอย่างก็เช่นนะครับ ลูกมะพร้าวนะครับ ร่วงลงมาจากต้นนะครับ สู่พื้นคนนะครับกระโดดร่มจากที่สูงมายังที่ต่ำใครกันนะครับค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก นักเรียนพอจะทราบไหมครับถ้ายังไม่ทราบนะครับ เราต้องย้อนกลับไปเราประมาณ สามร้อย กว่าปีก่อนนะครับ ซึ่งลูกแอปเปิลเนี่ยก็จะถือเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบของนักประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งที่มีนามว่าเซอร์ไอแซคนิวตันอ่าเพราะฉะนั้นเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับเป็นคนคิดค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง ซึ่งความเป็นมาก็คือว่าท่านเนี่ยได้นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะครับ ท่านนั่งอ่านหนังสืออยู่นะครับ ตามรูปด้านขวาล่างนี้นะครับ อ่านไปอ่านมานะครับ ก็มีลูกแอปเปิลเนี่ยร่วงลงมาจากต้นสู่พื้นนะครับ โดนใส่หัวท่านดังปักอ่าท่านก็รู้สึกเจ็บอยู่ช่วงนึงนะครับ แล้วก็ท่านก็เกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะทำไมลูกแอปเปิลเนี่ยทำไมนะครับถึงร่วงจากต้นลงมาสู่พื้นได้นะครับ ท่านก็เกิดข้อสงสัยนะครับ และท่านก็ค้นคว้านะครับ สุดท้ายนะครับ ท่านค้นพบว่าโลกของเราเนี่ยมีแรงดึงดูดนะครับ หรือที่เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ซึ่งจะมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางเสมอ และการที่โลกนะครับมีแรงโน้มถ่วงนะครับ กระทำกับวัตถุเนี่ยก็จะทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยมีน้ำหนักนะครับ และก็เรานะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับจึงกำหนดหน่วยค่าของแรงเป็นนิวตันนะครับและก็น้ำหนักเนี่ยซึ่งเป็นแรงชนิดหนึ่งนะครับ จึงมีหน่วยเป็นนิวตันด้วยเช่นกันนั่นเองอ่าต่อไปนะครับจะเป็นลักษณะทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกนั่นเองนะครับนักเรียนต่อไปนะครับเราจะมาดูประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับข้อหนึ่งนะครับการที่เรามีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็จะทำให้เรานะครับยืนอยู่พื้นโลกนะครับ โดยไม่ลอยไปลอยมานั่นเองสองทำให้วัตถุหรือว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยไม่ลอยไปลอยมาในอวกาศนั่นเองอ่าสามทำให้น้ำไหลจากพื้นที่สูงมายังพื้นที่ต่ำนั่นเอง แล้วก็ข้อสี่นะครับทำให้ฝนตกลงมายังพื้นโลกเสมอนะครับ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นแก่พืชนะครับ นอกจากนี้นะครับยังทำให้เกิดแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำทะเลนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเราจะมาดูโทษของแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งการมีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมีประโยชน์นะครับ แล้วต่อไปก็จะมีโทษเช่นกันนะครับข้อหนึ่งนะครับจะทำให้เรานะครับไม่สามารถกระโดดขึ้นไปยัง ที่สูงมากๆได้นะครับ สองจะทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆเนี่ยไม่ได้ อ่าสาม ในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่สวนทางกับการแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเราจะรู้สึกเหนื่อยนะครับ จะรู้สึกลำบากนะครับ ตัวอย่างก็จะเช่น ปีนเขาเดินขึ้นบันไดนะครับปั่นจักรยานขึ้นภูเขาเดินขึ้นพื้นที่สูงนะครับ เดินขึ้นที่ลาดชันนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ซึ่งในการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เราก็จะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกลำบากนะครับ เพราะว่ามันสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง อ่าหลังจากที่เราเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกไปแล้วเนี่ย คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยกันสักห้าข้อนะครับอ่า นักเรียนสามารถทำลงในสมุดและก็กระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนนะครับวาดภาพโลกและก็ทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับสอง แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยคืออะไรครับอ่า ข้อสามนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมีชื่อว่าอะไรเอ่ย อ่าข้อสี่ ให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างของประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายข้อห้านะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างข้อเสียของแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ